Subscribe.
อันนั้นดีกว่าด้วยครับ
What the fuck เหี้ยทำไมชื่อมันเป็นอะไรวะ
เขาไม่บอกชื่อ
คุณครับ แล้วมันจะปิดชื่อทำไมอะ
มีแค่ชื่อคนคุณกับชื่อผมเนี่ยแหละ
ปิดชื่อทำไมไอ้ไม่เข้าใจ
มันเป็นระบบของเซิร์ฟไอติ้ง
กลัวผมจะเอาชื่อไปใช่ไหมครับ
เออ
ถึงได้ทำการปิดชื่อ ชื่อนั้นแบบว่าชื่อคิโมจิคิโมจิอิไตอิไตผมเห็นชื่อ เลยเขาเลยปิดชื่อไว้ หรือว่าอาจจะเป็นชื่อพ่อแม่ใครสักคน
เพราะว่าแล้วทำไมคุณแม็กเขาเพลียๆบ่อยเขาชอบคิดอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ครับคุณไม่เห็นนะครับเขานอนไม่ค่อยพอแล้วเขามาสายบ่อยนะ
พอคิดอย่างนั้นมันเพลียจริงๆนะจริงๆเขียวมา
นี่กระป๋องผมให้สิ่งนี้กับคุณครับเอานี่ไปเอานี่ไปหันตูดมา ป้องหันตูดหันตูดนี่เอาดาบเหล็กไป ผมให้คุณแล้ว
ผมอาจจะแตก พี่แกต่อสู้กับเราครับ
เดี๋ยวไฟบอลระเบิดอัดตูดแล้วรอแป๊บนึง
โอ้โหจะตาย เออได้โอ้โห
เดี๋ยวผมเอา
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้อีกหนึ่งได้
เป็นไปดูเอาไฟบอลเดี๋ยวขอเอาไฟบอลระเบิดอัดตูดก่อนเอาไว้อัดตูดเตียงนะ
นี่ครับเหล็กสองผมให้คุณเลย ผมเป็นผู้พิทักษ์เตียง
ไปครับไปครับบุกได้เลยบุกได้เลยจะตุ๋ยตูดมึง
<laughs>
โดนแน่ ตูดนาย สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือเดินตกครับแค่นั้นแหละครับอย่าสร้างหลุมอะไรน่ากลัวน่ากลัวไว้ก็พอ
เอาไงดี
เดี๋ยวผมระเบิดเตียงให้ระเบิดเตียงให้ต่อสูงไหมป้อง ต่อสูงเลยระเบิดเตียงให้เดี๋ยวระเบิดเตียงให้
สูงพอไหมสูงพอไหมสูงพอไหม บล็อกผมจะหมด
ได้ได้
ได้
ระเบิดเตียงระเบิดเตียงนั่นแหละเห็นไหมทีมเวิร์ก
เฮ้ยมันจะไปตีเตียงเรามันจะไปตีเตียงเรา
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเลือดเต็มด้วย นั่นไง โอ้โหเกือบแล้ว
โน
คุณครับเมื่อกี้คุณกระโดดฆ่าตัวตายได้เลยครับ ถ้าคุณกระโดดฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกน่าจะรอดนะ
เออเสียดายเลยอ่ะ ผมแบบรีเฟกมันไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับไปกลางไปกลางมีโอกาสชนะได้หรือว่าจะสร้าง bomber ป้อมปราการสุดพิสดารที่เราเคยทำนะ
ต้องระวัง fireball ด้วยนะ
เนี่ย
เซิร์ฟไมสตาร์นี่ผมโดนแบบบ่อยมากเลยไอ้ นั้น
fireball นี่เป็นอาวุธที่ชั้นเยี่ยมเลยครับ
มันไม่มีไอ้เคาน์เตอร์มันเลยอะ โคตรสูงเลยลงไปนี่เจ็บแน่นอนนะ
เออเจ็บตูดเลย
ทายามอง20กล่องเดี๋ยวก็หาย
แล้วฝั่งนู้นก็เป็นจำพวกที่ว่าซื้อที่ขุดด้วยถ้าผมเจอจำพวกไม่ค่อยซื้อที่ขุดนี่เราชนะไปแล้วอะ
ต่อไปกลางไหมฮะต่อไปกลางไหม
ต้องไปครับต้องไปต้องเดี๋ยวต้องไปเอาเกาะที่ดีกว่านี้ คุณอย่าฟาดบิดนะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวจะฟาดติดนะฟาดติดเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวจะดิ่งพระสุธากับพันหน้านะ โอเค
ดูใช้คำ เดี๋ยวต้อง
นี้ได้กี่ก้อนครับ
ได้ก้อนเดียว
สีแดงแตกใช่ไหมโอเค แต่แอมโดของสีแดงอะ
เฮ้ย เดี๋ยวน้ำเงินมารอบปวงประชนนะครับระวัง
ผมรีบเลยครับรีบรีบรีบ
นะ
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
โอเค
เขาเรียกว่าเป็นการปั๊มไฟบอล
ปั๊มไฟบอกเออคุณนั้นเอาไว้เยอะๆเลยมือ sniper อะ
ผมในเตียงฝั่งตรงข้ามไม่ต้องถามมันแหกแน่นอนนะ
<laughs>
ยิงปุ๊บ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 
ยกเว้นว่ามันอุดกับ
ผมว่า fireball นี่โกงมากเลยนะครับแบบว่า ระเบิดเตียงก็ได้ ระเบิดเตียงก็ได้ใช้ทำให้คนตกก็ได้ทำได้เยอะมากเลยครับ
ระวังอย่างเดียวว่ามันอุดกับบล็อก Ender ไหม
ยกมัน มีแค่ Ender เท่านั้นแหละที่กันได้
ทอเอ้ยขาวขาวขาวระวังขาว
อย่าโอ้หลายฝั่งกลับผมว่ากลับดีกว่า
คุณอยู่ไหนนะคุณอยู่ไหนนะกลับ
กลับ เยอะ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 เดี๋ยวโดนลุมแกงแบง
ผมได้4 emerald นะผมแบ่งให้คุณเลยเอาไปทำน้ำยา
น้ำยาเกตุดนะ ทำน้ำยาเกตุดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเกเราตอนนี้ร้อยเขาเกตูดกันเองก่อนแล้วเราค่อยไปเกตูดนะ ตอนนี้ว่าเหลือประมาณ1 ทีม 2 ทีมหรือว่า3 ทีมเราค่อยไปเกตูด
เออมาเล่าครับ โอเค
ครับเดี๋ยวผมว่าให้เดี๋ยวให้คุณไปเกตูดด้วย ทำน้ำยาตอนนี้เอาทำน้ำยาเกตูดเท่านั้นนะครับ
ล่องหนเหรอ
ใช่ครับ คุณเลยที่นี่ล่องหนนะผมแล้วมือก็ไปกดจำนะ
<laughs>
พูดล่องหนแต่มือไปกดจำคุณคิดว่ามันเกิดจากอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เอาจำนี่ก็ดีนะครับป้องกันตายผมให้คุณ1 ขวดนะ
โอเค thank you ผมขอวอล์กก่อน
นี่เดี๋ยวให้บล็อกนี่ครับให้เอาบล็อกมาเลยเอาบล็อกไปเลยให้เยอะเลยให้เยอะเลย
thank you ส่วนเหล็กพวกนี้
อย่าโต
ผมให้คุณเอาไปบึ้มบึ้มบึ้ม
แมงจิ๋ว ส่วนใหญ่ก็เอามันเอาไปทำได้หลายอย่างบึ้มบ้านบึ้มก็ได้ บึ้มตูด ไอ้นั้นใช้ไอ้นั้นไม่ต้องใช้สายบอลไอ้นั้นใช้
ดู
มิดบอลของผมก็พอ
มีดบอล มีสติ๊กอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้ว
อย่าสติ๊ก ป้องไปไหนครับ
มาเอาเพชรนะแถวๆนี้
เดี๋ยวทำเกาะได้ก็จะดีได้
ขาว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 อยู่ฐานแดง คนหนึ่งบุกน้ำเงิน
หน้าบึ้มมากเลยแต่ไม่อยากเปิดสื่อหน้าบึ้มมากเลยอะบึ้มระยะไกล1,000 เมตร
สีขาวอยู่อีกด้านของ
นี่ถ้าเตียงยังไม่แตกนี่ผมบึ้มแดงบึ้มขาวแล้วเมื่อกี้
อืม
ไปฝั่งเราเลย ฝั่งเราน่าจะมีของเยอะแล้วครับไปเอาดีกว่าจะได้ทำไฟบอล
อืม เบสบัก
มีคุณมาด้วยนะครับเผื่อไอ้โดนเกย์
โอเค ผมซื้อเห็บมาละ
ไม่น่ามีคนอยู่ไหมนะไม่รู้เหมือนกัน พยายามเลี่ยงการต่อสู้ตอนนี้
ดูเดม ดู name tag ให้ดีนะ ทางคดเคี้ยวมาก
พยายาม ตอนนี้ผมขอเก็บของเลยจะทำไฟบอลโอ้ยเมื่อกี้ thank you thank you thank you ป้องนี้ป้องมีเกาะอะไรป้องนี้เอาเหล็ก เอาทองไปทำเกาะเหล็กเลยครับ
โอเค thank you
ว้าว
ว้าวแป๊บนึง
เห็น ว้าวว้าวเลย ตอนนี้ก็เหลือ4 ทีมแล้วยังไม่อยากไปสู้ดิ ตอนนี้ไปกลางก่อนไม่อยากได้น้ำยาล่องหนนะไว้เกย์
อืม
ตอนนี้ผมให้น้ำยาจ้ำคุณกันตายเผื่อคุณแบบว่าไฟเลือดน้อยคุณก็ดื่มจ้ำเลยดื่มจ้ำแล้วก็หนี
ใช่ โอเค ผมไม่ใช่ทางนี้สิ มันสูงเกินไปครับลงไปนี่เจ็บแน่นอน
เก็บตูด
ผมเจ็บอยู่ทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่ละ
โอเค พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร
โอ้ shit
ปองปิงปิงปองปิงปองปิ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 ง
น้ำเงิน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  แดกเลย จับ
พวกเมาดีไอ้พวกเมาดี คุณครับเราแพ้พวกเมาดีครับ
น้ำเงินมาจากไหน น้ำเงินแม่งมาจากไหนวะ
นี่ตาเมื่อกี้เสียดาย เราฆ่าตัวตายช้าเกินไปอะ
อืม เรียบร้อย ทำยอ ปั๊บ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  ปึ๊บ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 
เดี๋ยวผมอุดให้
โอเคโอเค
อุดเหมือนเดิม
ไปเอา diamond ก่อนเนาะหรือว่าไปกลางเลย แดงมาอีกแล้วแดงแดงแดงแล้วบุกเราอีกแล้ว
กลางอย่าพึ่งกลางอย่าพึ่งกลางอย่าพึ่งไปเราเคลียร์ฝั่งซ้ายและขวาได้ก่อนเคลียร์ฝั่งซ้ายขวาได้ก่อนเดี๋ยวจะโดนเกตูนะ
แดงเราแดงเราแดงเรา
เดี๋ยวผมเก็บ fireball เหมือนเดิม มึงรีบจังเลยไอ้พวกรีบนี้ถ้าผมโดนถ้าผมเอากำได้นี่มันจะโดนเกตูดมากนะ
เฮ้ยมันไม่ร่วงมันไม่ร่วงแดงมาแดงมาขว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 า
มี fireball มี fireball มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมขึ้นบนขึ้นบน
เข้าบ้านเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
โอเคระเบิดทางแล้ว
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งอีกคนอยู่ด้าน
อยู่ด้านบนหนึ่ง
น่าจะด้านบน
เดี๋ยวผมซื้อ fireball ก่อน
ผมดักให้
ต้องจัดการ
มันน่าจะหย่อนไข่หรือเปล่ามันมามันจะตีผมร่วง ช่วยด้วยช่วยด้วยมันบล็อกตัวเองมันบล็อกตัวเอง สวย
โอเคป้องนี่เอาดาบเหล็กไปเลยให้คุณเลย
โอ้ย โอเค แอปเปิลทองด่วนแอปเปิลทองด่วน
ชาร์จซึ่งบิดของคุณเลยครับบิดด้วยความเร็วสูงสุด
ได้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 
เดี๋ยวมันอยู่อีกนะแต่ผมระเบิดทางมันไปแล้วมาอีแล้วมาอีแล้วขึ้นบนนี้แล้ว ไอ้ควายนี่ขึ้นบนนี้แล้ว บิงชาติมาบิงบิง ผมว่าเราวางน้ำดีกว่าครับเดี๋ยวทรงนี้ คุณไปป้องป้องมันป้องป้องป้อง
ไหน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 
ป้องป้องป้อง
โอ้ no shit
ป้องป้อง ป้องมันอุดมันอุด มันอุดป้อง
fuck ชิบหายแล้ว Oh god
ป้อง reflex ช้าเกิน
แอปเปิลทองด่วน เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดดหลังมันโดดหลังโอเค
ป้องครับคุณ reflex ช้าขึ้นไปครับ เล่นแหละครับเล่นเล่นสองสองก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
<laughs> ผมไปอยู่
ตายโคตรเร็วมันแล้ว
เออ
แต่ reflex ของพวกเราด้วยครับเมื่อกี้คุณ
อืม
reflex ช้าไปนิดนึง ไอ้พวกเคียนี่ไอ้พวกที่นู้นไอ้พวกหวยนู้นมันน่าจะอุดได้แค่ขนแกะนะผมว่าหลังจากนี้เรารีบต่อไปก่อนเลยไหมครับเดี๋ยวเราจะโดนบุกแทนนะ
อืม <laughs> ได้ได้ ผมจัดให้
คุณต่อเลยเดี๋ยวผมให้บล็อกเดี๋ยวผมจะต่อด้วย Ender
พวกหัวขวด รัชบ้านเพื่อน
เดี๋ยวเอาผมเอาแค่24ก้อนพอ
ของผม16ก็เกินพอ
24 เอาให้เอาอุดเตียงคุณไม่ต้องอุดเตียงครับไม่ต้องอุดเตียงเดี๋ยวผมอุดเอง
ไม่พอหรอก
กันไอ้พวกไม่ซื้อ pickaxe
แล้วพี่ NPC ตรงนี้เอา โอเค ทอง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  มาแล้วมาแล้วทองมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวอุดสองชั้น
ซ้ายนะซ้ายนะ
ปึ้ง อุดชิวๆเลยไม่ต้องรีบ
มาแล้วมาแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวผม เอาไอ้ตัวมาแล้วป้องมันลอยขวา
เอ้ยมันไม่มีที่ขุดมันไม่มีที่ขุด
ไอ้ควายไอ้ควายพวกไม่ซื้อที่ขุดไอ้ที่ไอ้ควาย เห็นไหมเจอจำพวกไอ้ไม่ซื้อที่ขุดแล้วครับ ไอ้ควายไอ้ควาย
<laughs> โดน เดี๋ยวผมทำทางให้คุณช่วยไปต่อลม โอ้ผมไม่มีบล็อกเลยชิบหายละ จะต่อทางไปยังไง
ผมว่าเราต้องรีบเกคืนแล้วครับ
อยากเกย์อะไรแต่บล็อกไม่มี
เอา
ได้บท
มาจากไหนวะทำไมมาเร็วจัง
ให้ตายแล้วเลือดน้อยมากเลือดน้อยมากเลือดน้อยมาก
ป้อง มันซื้อที่ขุดมาไหมครับ
ไม่น่า อยู่ไหน
ไอ้พวกควาย
ในฐานในฐาน
มันลอยเมื่อกี้มันมาทักมันแอบอยู่มันแอบ
มันพยายามระเบิด มัน fireball ใส่
เอ้า ไอ้ เราป้องเราช้าเกินไปเลย ต้องเร็วขนาดไหนอะ เราช้าเกิน มันใช่แล้วผมจะไปบิงชานามันนะบิงชานาบิง
มันผลิตช้าเอ้ย
มันมาจากไหนวะ ทำไมมันเร็วจังวะ ตื้อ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 
เหล็กเราผลิตช้าเกินมันแม่ง
วิ่ง มาครับอุ้ยกดผิด นี่นะ
เหล็กมันผลิตช้าแล้วผมจะเอาบล็อกไปต่อสู้พี่แกได้ไง
นั่นผมจะไม่เก็บเหล็กนะครับให้คุณไปต่อก่อนเลยอะ เดี๋ยวผมให้เหล็กคุณหมดเลยเดี๋ยวผมว่าจะอุดด้วยไม้ดีกว่า
นิซ่า นิซาน
งงเลยพิมพ์อะไร คุณจะพิมพ์ภาษาอังกฤษทำไมครับเดี๋ยวเขาอ่านออก เขาอ่านออก
<laughs> โอ้ shit
เดี๋ยว
ผมไม่ได้คาดการณ์
ระบบมันอ่านออกคุณเก็บเลยเก็บรีบเก็บรีบเก็บรีบต่อบล็อก
ดูมันผลิตวิหนึ่งหนึ่งก้อนน่ะโคตรช้าเลย
แล้วก็เอาทองทั้งหมดไม่ผมเอาทองทั้งหมดไม่ผม
ดูผลิตแม่งผลิตช้าชิบหาย
รีบเลยป้องก่อนที่ผมจะนั่งก่อนที่ผมจะนิซ่าน
ทำไม เอาเขียวไหมเอาเขียวนะ
นี่ผมเทคนิคใหม่ครับเทคนิคที่ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้
มืดด้วยต่อลำบากแล้ว
นี่ด่านมืด
มืดอย่างมืดเลย
ๆผมทำเสาดิวโดไว้ด้วยครับเสาดิวโดอะทำให้ศัตรูตกอกตกใจ
ผมว่าเราต้องเล็งเขียวเลยเพราะว่าเขียวมันอยู่ใกล้
ก่อนจะไปกลางเล็งซ้ายขวาได้ก่อน
เอาเขียวมา
โอเคเอาไปเลยใครเปิดเราก่อนแล้วก็เอาเปิดก่อนเปิดกลับ
เขียวมา เขียวอยู่ด้านบนนะอยู่ที่ฐานเราระวัง
ผมเกไปตัวหนึ่งนะ คุณเกอีกตัวหนึ่งนะครับ
เกือบตายเลือดน้อยมากอยู่บนหลังคาฐานเรา
ไม่อยากขึ้นไปเดี๋ยวโดนเดี๋ยว
ระวังมันโดดใส่นะตัว
มันจะหย่อน TNT ใส่ระวังมันจะหย่อน TNT อะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปร้อยตูนมัน ดักให้ดี
ควยแล้วมันตกตายตกโอ้โห
มีคนมาไหมมีคนมาไหม โอเคโอเค
ป้องรีบป้องป้องป้อง ควายชิบหายเลยพอไปกันระเบิดแล้วทำให้มันไปโดนระเบิดเองอะ
โอเคโอเค
ป้องป้องเร็วเร็วเร็ว คุณอย่า reflex อย่า reflex ช้า
มาอีกแล้ว
ไอ้ ตกเอง
<laughs> เฮ้ย ล่วง ไม่ล่วง ล่วงเอง
ป้อง
<laughs>
เทคนิคเดิม
เอ้ย
ป้องป้องป้องอีกคนอีกแล้วนะครับคุณจะล่วงตามผมไม่ได้ครับผมรู้ว่าจิตใจเราเหมือนกันครับแต่คุณไม่ต้องจะตามผมได้ทุกเรื่องครับ
โอ้
ไอ้แต่โคตรเร็วเลย
ผมเจ้าตกตามคุณนัทวะ
เนี่ย เมื่อกี้คุณไม่ควรตกนะของผมผมโดนตีตกแล้วแต่คุณเดินตกเอง
โอ้โอ้ย embarrassing embarrassing มาก
แดงเกตูคุณแดงเกตูคุณ
ไอ้แดงมา เอ้ยโอ้ย แม่ง
โอ้โหมาทั้งหมดโอเค โอเค
<laughs>
จบแล้ว มันเร็วเหลือเกินทำไมมันเร็วจังเลย